ครับ
เรื่องราวในคานั้น แห่งเมืองราชสีมา
เทศไทยและความหลัง ภาพสะท้อนยังคงติดตา ชาวสยามนั้นร้องโหยหวนครางทุรนทุรายร่างไร้วิญญาณภาพวันนั้นยังย้อนขึ้นมายังย้อนขึ้นมายังวนขึ้นมายังหวนคืนมา นี่คือตำนาน โอมเอ่ย สวัสดีพี่น้องและทุกคน ทุกแห่งหนทั่วเขตข้ามตลอดคุณครูคอยฟังคำฉันจะนำเรื่องพันนานา แม่หญิงโมประวัติท่านมีพี่น้องอยู่นี่คอยฟังเถิดนะพ่อแม่แก่เท่าที่เขาเล่ากันมา พี่น้องจ๋า ฉันจะเล่าสู่ฟัง นางกะโหลกเอ้ยขึ้นไปโคไปเก็บเห็ดเพาะน้ำมันไหลน้ำไก่มันเกาะเฮ็ดซาเฮ็ดสายเสียดายเฮ็ดเอ่ย อีนางเอ้ยเป็นหลานย่าโมไม่เคยใจเซาะถึงยามร้องเสียงใสสะเนาะถึงยามหวานนางก็อ่อนอเซาะมาร้องมารำกันงามตาเอ้ย พี่น้องเอ้ยคนโคราชบ้านเองไม่ต้องเกรงใจกัน วันนี้มาเที่ยวงานเข้าสุระมาเล่นมาปะเป็นวันดีสีวัน พ่อเมืองแม่เมืองพาจัด เอาดอกไม้พวงมาลัยมาคู่ลูกหลานคนดูกะลื่นเริงหัวใจ จูงลูกพาพ่อใหญ่แม่ใหญ่ พากันกราบไหว้ท่านย่าโม
แม่ใหญ่แม่ใหญ่
เออเออ
งานย่าโมปีนี้จัดอะอย่างใหญ่เลยเนาะจ๊ะแก้วดีใจดีใจที่แม่ใหญ่พาแก้วมาเที่ยวดูงานได้มาขึ้นชิงช้าสวรรค์ดูหนังกลางเดิ่นฟังเพลงโคราชและที่สำคัญคือได้มากราบขอพรย่าโม
แก้วเอ้ยกว่าจะมีทุกวันนี้ได้แผ่นดินโคราชตอนนั้นถ้าไม่ได้บุญบารมีย่าโมปกบ้านป้องเมืองไว้ก็คือจีไม่มีแผ่นดินให้เห็นอย่างนี้ดอก
แม่ใหญ่จ้าแม่ใหญ่เล่าให้แก้วฟังได้ไหมจ๊ะว่าตอนนั้นแผ่นดินโคราชเกิดอะไรขึ้นเบิ่งแก้วอยากรู้
ถ้าอย่างนั้นมานั่งหมองนี่ปางแก้วเอ้ยเล่าแม่ใหญ่ที่เล่าสู่ฟัง ราวปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยหกสิบเก้า ตกกับแผ่นดินของพระบาทสมเด็จพระนางเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สาม แผ่นดินโคราชรุ่งเรือง ชาวบ้านชาวเมืองมีความสุขร่มเย็น แต่เรื่องที่ทุกคนไม่คาดคิดก็เกิดขึ้น เพราะตอนนั้น
คุณหญิงโมจ้าคุณหญิงโมมาทางนี้เด้อจ้า มาดูผักมี่หัวจ้าอย่างสดฉันเก็บมาอันนี้ให้คุณหญิงโมจ้า
ดูถั่วของซื้อของขายจะมาให้กันฟรีๆได้ยังไงนางเกรงใจดอกเด
เขาให้นะก็รับไปเถอะจ้าคุณหญิงเดี๋ยวจะเสียน้ำใจ
เอาเอาขอบใจหลายๆเด้อนางขายดีๆเด้อ
คุณหญิงโมเจ้าคะคุณหญิงโมมาทางนี้เด้อจ้า เมื่อวานฉั น่ะได้ปลามาหลายหลายฉันอยากแบ่งให้หนูโมเจ้าค่ะ
ให้อีกแล้วนี่ ขอบใจหลายๆเด้อนาง ของซื้อของขายเอามาให้กันอย่างนี้ ใครจิกล้าเอาเล้าเกรงใจดอกเด
เขาให้เพราะเขารักใครดอกเด รับไปเถอะจ้าคุณหญิง เดี๋ยวจะเสียน้ำใจ ปลาก็ได้แล้วผักก็ได้แล้ว กลับเรือนกันเลยไหมเรา
เดี๋ยวก่อนปะไรนาง
คุณย่ามีแต่คนรัก มาตลาดก็ไม่เสียตังค์จักบาท เพราะคุณย่ามีแต่ความรัก ความเมตตาคอยมอบให้ทุกผู้ทุกคน แม่โมแม่โม แม่โม ทหารลาวบุกมาถึงกำแพงเมืองบ้านเองแล้วแม่โม
ตอนนั้นมีข่าวลือว่าไทยมีเรื่องกับทางอังกฤษ เจ้าอนุวงศ์แห่งเวียงจันทน์ซึ่งขึ้นกับประเทศไทยถือโอกาสยกทัพเข้ามาโดยอ้างกับเจ้าเมืองต่างๆในภาคอีสานว่าจะมาช่วยกรุงเทพรบกับอังกฤษ จึงผ่านเข้ามาได้อย่างสะดวก เมื่อทัพหน้าเคลื่อนถึงทัพสระบุรี ทางกรุงเทพได้ทราบเรื่องและเตรียมการป้องกัน แต่กองทัพหลวงของเจ้าอนุวงศ์ที่เข้ามาตั้งอยู่ในจังหวัดนครราชสีมานั้น ได้กวาดต้อนผู้คนไปเป็นเชลยยังเมืองเวียงจันทน์
เส้นทางไปยังทุ่งสำริดคือเส้นทางอันอำมหิต เจิ่งนองไปด้วยเลือดไทย ข้าศึกเหิมเกริมทำร้ายย่ำยี เหมือนกับชาวโคราชมิใช่คน ใช้แรงงานคนโคราชลากเกวียนแทนวัวแทนควาย น้ำท่าข้าวปลาอาหารกะไม่ให้กิน
สนใจกูได้ <laughs>
น้ำ น้ำ ฉันขอน้ำกินเดิง น้ำ น้ำ ฉันขอน้ำกินเดิงปะไล ข้าว ข้าว ฉันขอกินข้าวเด้ง ข้าว ข้าว ฉันขอกินข้าวเด้งปะไล
มึงอยากกินข้าวป่ะกินที่กูนี่ฮ่า
หยุดหยุดเดี๋ยวนี้ จีจับก็จับไป แต่ท่านอย่าได้บังอาจฆ่าคนเป็นผักเป็นปลาอย่างนี้ พวกเราชาวโคราชก็มีเลือด มีเนื้อ มีชีวิตจิตใจเหมือนกับพวกท่าน
สโก้สโก้เฮ้ยจับพวกมันไปให้เบิดพรีคัดคืนขาแม่งทิ้งโลด พวกมึงเป็นเฉลยไปกินน้ำกับงัวกับควายพุ่นจะมากินน้ำกับกูได้จังไหนแต่ถ้ามึงอยากกินหลายได้ได้ทุยเอาน้ำลายไปกินไปฮ่า
ช่างน่าเศร้าใจนัก แผ่นดินโคราชที่เคยสงบสุข กลับต้องลุกเป็นไฟกะเพราะกบฏ ถ้าข้ารักษาบ้านเมืองไว้ไม่ได้ ข้าขอยอมตายบนแผ่นดินไทย ดีกว่าไปเป็นเชลย ตายในแผ่นดินอื่น
คุณหญิงโม คุณหญิงโมเจ้าขา ช่วยพวกเราด้วย พวกเราจะตายกันหมดแล้ว คุณหญิงโม
คนโคราชเองนี่น้อ ลำบากแท้ๆ ไหนจะต้องเดินทางไกล ถ้าต้องเป็นแบบนี้ทุกวันก็จะทุกข์ทรมานแสนสาหัส แล้วพวกเองจะไหวกันนี่ ถ้าต้องทุกข์ยากกันขนาดนี้ ถูกใช้เยี่ยงเดรัจฉาน ถูกตีป่านวัวป่านควาย ข้าก็สุดจะทนแล้วคือกัน ลูกหลานชาวโคราชต้องทุกข์ทรมานกันขนาดนี้ ถ้าต้องตื่นขึ้นมาแล้ว มีชีวิตแบบนี้ ข้าขอยอมตายดีกว่า ดีกว่าตื่นขึ้นมาแล้ว เป็นขี้ข้าของพวกมัน
เหตุการณ์เบื้องหน้า ณ ทุ่งสัมฤทธิ์แห่งนี้ จะเป็นที่สิงสถิตของพวกเราชาวโคราชทุกคน แผนการที่วางไว้ในครานี้ ถ้าไม่สำเร็จ พวกเอ็งจิตายกันทั้งหมด
ขณะนี้ท่านพญาปลัดกำลังไปตามกองทัพทหารไทยเข้ามาช่วย หากมาปะกันในคืนนี้ ชัยชนะจะเป็นของพวกเอ็ง แต่จะสำเร็จได้นั่นขึ้นอยู่กับผู้ที่ให้อาณาสัญญาศึก ใครเล่าจะกล้าเข้าไปเอาดาบของพี่รามพิชัย
มีสิ ให้เอ็งจงวางใจ อาณาสัญญานี้จะนำพาพวกเอ็งทุกคนสู่ความเป็นไทย ลูกหลานชาวโคราชเอ็งให้อด ให้ทนไว้ เอ็งมี ศักดิ์ศรี เอ็งอย่ายอมแพ้ เอ็งอย่ากลัว พวกมันทำกะเอ็งเหมือนไม่ใช่คน เหมือนไม่มีหัวใจ อดทนไว้ลูกหลานเอ่ย คืนนี้ย่าจิพาพวกเอ็งเป็นอิสรภาพ ย่าจิพาลูกหลานชาวโคราช กลับบ้านกลับเมือง ย่าขอให้ทั้งชายและหญิงร่วมใจกัน หนทางนี้ที่สำเร็จได้ ย้อนกำลังกาย กำลังใจของเอ็งชาวโคราช ให้ผู้หญิงเอาเหล่ายาสาโท อาหารหวานข้าวที่หาได้ ไปปนเปื้อพวกทหารลาว แล้วแซงถามขอยืมมีด ยืมพร้า เอามาส่อมเกวียน เอามาตัดฟืน แต่ให้เอาไปเหล่าไม้ทำเป็นอาวุธ ตระเตรียมไว้ให้ครบครัน เมื่อถึงเวลา ย่าจะให้อาณาสัญญาณ แล้วให้พวกเอ็งร้องตะโกนดังๆว่า กองทัพทหารกรุงเทพมาช่วยเอ็งแล้ว จากนั้นให้หยิบหาอาวุธใกล้ตัว ปลิดชีพพวกทหารลาวเสีย ฉันมีข้าวเหนียวอยู่ห่อหนึ่ง เอาไปแบ่งกันกินเด้อนาง
จ้ะท่านย่า
ย่าจิพากลับบ้านกลับเมืองเด้อ บุญเหลือ เขามาหาย่าใกล้ๆสิลูก บุญเหลือ หน้าที่ที่ย่าจะมอบให้มีความสำคัญกับความเป็นความตายของคนโคราช บทบาทของเจ้าจะเป็นตัวกำหนดอิสรภาพของพวกเราทุกคน
จ้ะท่านย่า
ย่ารู้ว่ามันเสี่ยง ถ้าพลาดนิดเดียวก็จะถึงแก่ชีวิตเจ้าได้ ชีวิตเดียวของเจ้านั้นจะเป็นตัวกำหนดอนาคตของคนโคราช จงทำหน้าที่ของเจ้าให้ดีที่สุด จงภูมิใจว่าเจ้าได้รับมอบหมายหน้าที่ที่สำคัญที่สุดในคืนนี้ บุญเหลือ ย่าขออธิษฐานให้เจ้าทำงานนี้ให้สำเร็จด้วยเถิด
คุณย่าเจ้าขา หลานขอทำหน้าที่นี้ให้ดีที่สุด ชีวิตของบุญเหลือนี่น้อยยิ่งนัก แต่ถ้าหากแลกกับชีวิตคนโคราชได้ ก็พร้อมจะ มอบชีวิตให้ไม่เสียดายดอกจ้ะ
โธ่บุญเหลือ บุญเหลือหลานย่า
บุญเหลือรับคำพรนั้น ด้วยความสำนึกรู้ในอนาคตแห่งตน แต่ใจนางหาได้หวาดกลัวกับอันตรายไม่ ด้วยความรักที่มีเปี่ยมล้นใจ เป็นความรักอันยิ่งใหญ่ที่มีต่อคุณหญิงโม และต่อผืนแผ่นดินโคราช ร่างของบุญเหลือสะอื้นก้มลงตรงตักย่า สู่แก้ว สู่ดวงใจ ผนึกไว้คู่แสงจันทร์นวลกระจ่างฟ้า แม้ว่าอนาคตเบื้องหน้า เราอาจจะต้องพลัดพรากจากกันนิรันดร
นี่เอ็งก็เดินทางมาหลายวันแล้ว ได้รับความเมตตาจากทหารลาวเป็นอย่างดี เหล้ายาสาโทก็กำลังได้ที่เด้ วันนี้ก็เลยขอจัดรื่นเริงเป็นที่สนุกสนาน ขอพักหม่องนี่จักคืนจะได้ไหมจ๊ะ
ก็ดีคือกันยำมาหลายมือแล้วสาบางมือใดก็ดี เอาสุเมาสาบกันตรงนี้ก่อน
ขณะที่รื่นเริงอยู่นั้นเพียรำพิชัยและเหล่าทหารลาวก็ได้ยินเสียงโห่ร้องขึ้นว่า พวกเอ็งพวกเอ็งทหารกรุงเทพมาช่วยพวกเอ็งแล้วฆ่ามัน
ชาวโคราชทุกคนช่วยกันสังหารทหารลาวด้วยอาวุธที่มีเช่น จอบเสียม มีดพร้า ไม้ ด้วยความเคียดแค้นทหารลาวล้นเหลือใจ นางสาวบุญเหลือจับเอาดาบของเพียรันพิชัย ทันใดนั้นเพียรันพิชัยไหวตัวทัน จึงจับแย่งดาบจากมือนางสาวบุญเหลือ นางสาวบุญเหลือไม่มีทางสู้ จึงวิ่งหนีผ่านกองไฟ จับเอามือกดเกวียนป้องกันตัวถอยเข้าใกล้เกวียนระเบิด
มึงเทหรือยังสรพิษมึงเศร้าเดี๋ยวนี้มึง
พวกมึงเข่นฆ่าพี่น้องชาวไทยกูไปมากมาย หากเวลานี้ชีวิตกูแลกกับชีวิตคนโคราชได้ กูกับพ่อจะมอบชีวิตให้ มามามึงเข้ามา อยากได้ตัวกูมากไม่ใช่นี่ มามึงเข้ามา
เป็นยังไงเดิงช่วยกันเอาคนเจ็บกลับไปรักษาเด้อ มีใครเห็นบุญเหลือเด้อไหม บุญเหลือเอ็งอยู่หมองไหน บุญเหลือ
คุณหญิงโมเจ้าค่ะ บุญเหลืออยู่หม่องนี้เจ้าค่ะ
บุญเหลือ บุญเหลือ บุญเหลือหลานย่า ลืมตามองหน้าย่าดูหลาน บุญเหลือ ตื่นมาคุยกับย่าก่อน บุญเหลือ ขอให้เทพเจดาฟ้าดินจงมารับเองดวงวิญญาณของบุญเหลือและวีรชนคนโคราชที่สละชีวิตปกป้องแผ่นดินให้ไปสู่ภพภูมิที่ดี เกิดชาติหน้าฉันใดถ้ามีบุญก็ขอให้ประสบพบเจอกันอีก พวกท่านดูไว้เถิด ดูไว้เป็นเยี่ยงอย่างถึงความเสียสละที่ทำให้บ้านให้เมืองอยู่รอดตลอดปลอดภัย ดูไว้สอนลูกสอนหลานในภายภาคหน้าเถิด
หลังจากชัยชนะของชาวครัวเมืองนครราชสีมาครั้งนี้ทำให้เจ้าอนุวงศ์หวาดหวั่นไม่กล้าที่จะยกทัพมาอย่างกรุงเทพพากันถอยทัพกลับไปและถูกปรับจับตัวมาลงโทษณกรุงเทพมหานครในที่สุด วีรกรรมของคุณหญิงโมที่ได้รวบรวมครัวชายหญิงชาวเมืองนครราชสีมาเข้าต่อสู้ข้าศึกศัตรูจนแตกพ่ายไปครั้งนั้นพระบาทสมเด็จพระนางเกล้าเจ้าอยู่หัวได้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานบำเหน็จความชอบแต่งตั้งขึ้นเป็นท้าวสุรนารีพร้อมกับพระราชทานเครื่องยศประกอบด้วย ถาดทองคำใส่เครื่องเชียงหมากหนึ่งใบ จอกหมากทองคำหนึ่งคู่ตลับทองคำสามใบเถาเต้าปูนทองคำหนึ่งใบคนโทและขันน้ำทองคำอย่างละหนึ่งใบ
ท้าวสุรนารีถึงแก่อสัญกรรมเมื่อเดือนห้าปีชวด พุทธศักราช สองพันสามร้อยเก้าสิบห้า สิริรวมอายุได้ แปดสิบเอ็ด ปี หลังจากกระทำพิธีฌาปนกิจแล้ว ได้สร้างเจดีย์บรรจุอัฐิไว้ ณ วัดศาลาลอย ต่อมาเจดีย์ชำรุดลง จึงได้ย้ายอัฐิมาบรรจุไว้ที่กู่ ที่วัดพระนารายณ์มหาราช จนกระทั่งทางการและประชาชนชาวนครราชสีมา ได้พร้อมใจกันสร้างอนุสาวรี ของท่านไว้ ณ หน้าประตูชุมพล พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด จึงได้นำอัฐิของท้าวสุรนารีมาประดิษฐานในฐานอนุสาวรีย์ที่ตั้งตระหง่านอยู่ใจกลางเมืองนครราชสีมาในทุกวันนี้
จังหวัดนครราชสีมา หน่วยงานราชการต่างๆ รวมทั้งประชาชนชาวนครราชสีมา ได้ร่วมจัดงานฉลองวันแห่งชัยชนะของท้าวสุราษฎร์นารี เป็นงานประจำปีของจังหวัด กำหนดจัดระหว่างวันที่ ยี่สิบสาม มีนาคม ถึง สาม เมษายนของทุกปี
สองมือกราบลงที่ตรงเนื้ออาจแทบบาทยาโม แต่เล็กจนโต เห็นญาติ จะทุกข์จะจนสักแค่ไหน จะขอทนไป บ่ยานจะอยู่อีสาน เป็นหลานย่า โม บวงสรวงสดุดี บวงสรวงสดุดี ยอดนารีสีเมืองไทย ยาโม ผู้ชาญชัยบันดาลชัย ให้ ลูก หลาน
อลังการมากๆครับ รอบนเวทีก่อนนะลูก เพื่อแทนน้ำใจ การที่เราถูกปลูกฝังให้เป็นบุคคลที่รักชาติรักแผ่นดิน จากเวทีการแสดงชุดใหญ่